สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมได้ไปเจอเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆมาแล้วก็สงสัยด้วยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นในสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าอ่ะประเทศนาโต้ประเทศพันธมิตรนะครับผมประเทศในยุโรปเนี่ยต่างก็ยื่นมือนะครับผมมาสนับสนุนยูเครนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในกรณีของการส่งเสบียงการส่งกระสุนปืนการส่งอาวุธเบาอาวุธหนักต่างๆซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมไอการช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยมันทำให้การรุกรานของรัสเซียเนี่ยเรียกได้ว่าหืดขึ้นคอเลยนะครับผมจากเดิมที่คิดว่าจะสามารถสยบยูเครนได้ภายในสองอาทิตย์เนี่ยมันก็นะครับผมบานปลายมาจนถึงปัจจุบันกี่เดือนแล้วล่ะ สองสาม เดือนแล้วไหมเรียกได้ว่าไม่เป็นไปตามการคาดการณ์ของเหล่าเสนาธิการทหารรัสเซียซึ่งอาวุธที่ถูกส่งเข้ามาในยูเครนเนี่ยนะครับผมที่ฐานยูเครนได้นำมาใช้เนี่ยมันก็มีมากมายหลายประเภทเลยตั้งแต่ปืนเล็กยาวต่างๆนะครับผมกระสุนของปืนเล็กยาวจรวดประทับบ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นจรวดที่ไว้ใช้ยิงรถถังหรือว่าจะเป็นจรวดที่ไว้ใช้ยิงเครื่องบินนะครับผมซึ่งถ้าเกิดจะแตกแขนงออกไปเนี่ยโอ้โหมันก็มีหลายแบบหลายประเทศหลายประเภทมากๆเราก็ขอสรุปรวมไปเลยว่ามันคือจรวดประทับบ่านะครับนอกจากจรวดประทับบ่าแล้วเนี่ยมันยังมีนะครับผมอาวุธหนักอีกต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือว่าพวก Surface to Air Missile นะครับผมหรือว่าแซมยานเกราะยานยนต์นับร้อยนับพันคันนะครับผมและรวมไปถึงรถถังซึ่งรถถังเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นมากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันไม่ได้มีการส่งมาเป็นล็อตใหญ่มากๆแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับในเดือนหน้าเนี่ยจากที่ประเทศยูเครนและสาธารณรัฐเช็กเนี่ยคุยกันไว้ทางเช็กเนี่ยจะมอบรถถังนะครับผมให้กับยูเครนเนี่ยจำนวนหลายร้อยคันเอาไว้ใช้รบกับรัสเซียนอกจากนี้นะครับผมยังมีเฮลิคอปเตอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเฮลิคอปเตอร์ขนส่งนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลคือมีเยอะมากๆเลยนะครับแต่มันจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่มีประเทศไหนเลยนะครับผมกล้าส่งหรือว่ามีความต้องการที่จะส่งให้กับยูเครนอาวุธชนิดนั้นเนี่ยนะครับผมคือเครื่องบินรบนะครับซึ่งเรียกได้ว่ายูเครนเนี่ยเขาเนี่ยได้อย่างอื่นมามากพอแล้วเขาขออย่างเดียวเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพยูเครนเนี่ยขาดแคลนเครื่องบินรบนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยมีนักบินมากพอแต่ว่าเครื่องบินของเขาเนี่ยเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันเพราะไม่มีประเทศไหนเนี่ยที่จะบริจาคเครื่องบินให้กับเขาเลยมันเป็นเพราะเหตุผลอะไรบ้างนะครับทำไมประเทศต่างๆเนี่ยถึงไม่มีใครให้เครื่องบินกับยูเครนเลยให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมลองทายกันมาในคอมเมนต์ก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากส่งเครื่องบินให้กับยูเครนเลยแม้แต่ประเทศเดียวนะครับแม้แต่สหรัฐอเมริกาที่เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่เนี่ยก็ไม่ให้เครื่องบินกับยูเครนซึ่งเรียกได้ว่ายูเครนเนี่ยต้องการมากๆที่สุดแล้วมันเป็นเพราะอะไรกันลองคอมเมนต์กันก่อนเลยถ้าคอมเมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับเหตุผลที่ว่านะครับทำไมทุกประเทศเนี่ยถึงไม่ส่งและไม่สามารถส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีคนมาห้ามไว้นะครับใครห้ามล่ะรัสเซียเหรอรัสเซียไม่ได้ห้ามนะครับผมแต่รัสเซียเขาไม่อยากให้ส่งอยู่แล้วแหละถูกไหม ประเทศที่ทำการห้ามทุกประเทศส่งเครื่องบินให้ยูเครนเนี่ยมันคือสหรัฐอเมริกาเองนะครับผมเฮ้ยสหรัฐที่ support ยูเครนนะครับผมในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นนะครับยุทโธปกรณ์อื่นๆแบบพวกจรวดหรือว่ากระสุนปืนยานเกราะอะไรต่างๆเนี่ยส่งหมดทำไมอเมริกาถึงห้ามประเทศอื่นส่งเครื่องบินให้ยูเครนล่ะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยนะครับผมได้มีการวิเคราะห์และอาจจะมีการคุยกับทางฝั่งรัสเซียมาแล้วนะครับว่าอะไรเนี่ยที่เป็นสิ่งต้องห้ามเลยที่ห้ามส่งไปเป็นเส้นที่ห้ามไว้สิ่งสิ่งนั้นก็คือเครื่องบินรบเองเนี่ยแหละครับผมเชื่อว่าทางอเมริกาเนี่ยอาจจะคุยนะหรือว่าอาจจะคิดกันเองว่าถ้าเกิดส่งเครื่องบินรบเนี่ยนะครับผมให้ยูเครนรัสเซียเนี่ยอาจจะเอามาเป็นข้ออ้างนะครับผมในการใช้อาวุธที่หนักขึ้นหนักขึ้นจนถึงขั้นอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เลยก็เป็นได้เอาแล้วอย่างนี้ส่งอาวุธอื่นๆมันต่างกันยังไงก็อาวุธเหมือนกันนะถูกไหมทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมมองว่าเครื่องบินรบเนี่ยมันเป็นอาวุธประเภท offensive weapon นะครับหรือว่าอาวุธที่สามารถใช้ในเชิงรุกได้หมายถึงนะครับผมไอ้เครื่องบินรบเนี่ยมันสามารถบินเข้าไปโจมตีใส่พื้นที่ในประเทศของรัสเซียได้ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมเป้าหมายการโจมตีเนี่ยมันอาจจะลึกเข้าไปเป็นพันๆกิโลเมตรเผลอๆเนี่ยอาจจะถึงตัวมอสโกเองเลยด้วยซ้ำซึ่งอาวุธอื่นๆเนี่ยนะครับผมอาวุธที่อเมริกาส่งไปให้หลายต่อหลายอย่างเนี่ยนะครับผมมันเป็นอาวุธที่ใช้ในเชิงรับทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นจรวดสติงเกอร์นะครับผมหรือว่าจรวดจาเวลินที่เอาไว้ใช้ทำลายรถถังเนี่ยหรืออย่างอื่นเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันเอาไว้ใช้โจมตีกับยานเกราะหรือยานพาหนะของรัสเซียที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของยูเครนเขาเลยถือว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้ให้กองทัพยูเครนเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้ซึ่งรัสเซียเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ใช้เป็นเหตุผลในการยกระดับสงครามไม่ได้ถูกไหมเพราะมันเป็นแค่อาวุธป้องกันตัวอ่ะหรือแม้กระทั่งรถยนต์หรือยานเกราะรถถังต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับผมให้ยูเครนมามันก็ไม่ใช่ว่าวันนี้เนี่ยยูเครนจะขับทะลุเข้าไปยังมอสโกเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมมันก็เอาไว้ใช้ในเชิงป้องกันเท่านั้นแหละครับซึ่งเรียกได้ว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยทางโปแลนด์เองเนี่ยนะครับผมเคยจะเสนอนะครับผมที่จะมอบเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า จำนวนหนึ่งเนี่ยให้กับกองทัพของยูเครนไว้ใช้ต่อกรกับฝูงบินของรัสเซียแต่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมห้ามไว้ซึ่งเรียกได้ว่าทางโปแลนด์กับอเมริกาเนี่ยก็มีการดีลกันนะว่าเออเดี๋ยวโปแลนด์เนี่ยจะเป็นคนส่งมิก ยี่สิบเก้า เข้าไปให้กองทัพยูเครนเองแต่ว่าอเมริกาเนี่ยช่วยนะครับส่งเครื่องบินเก่าๆอย่าง เอฟ สิบหก เนี่ยมาให้กองทัพโปแลนด์ใช้แทนได้ไหมด้วยเหตุผลนี้เนี่ยจะทำให้อเมริกาเนี่ยไม่จำเป็นต้องยื่นมือเข้ามานะครับผมส่งเครื่องบินเข้ามาในยูเครนเองรัสเซียจะได้ว่าอะไรอเมริกาไม่ได้ไงแต่อเมริกาเนี่ยก็จำเป็นต้องปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปเพราะอะไรกันไม่ได้เกี่ยวกับราคาของ เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบหก ของอเมริกาเนี่ยเขากะจะโละกันอยู่แล้วแต่ว่าต่อให้ทางโปแลนด์เนี่ยเป็นคนที่ส่งเครื่องบินเข้าไปในยูเครนเองเนี่ยไม่ใช่อเมริกาเองโปแลนด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของนาโต้เหมือนกันถูกไหมและก็เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกคนสำคัญด้วยเป็นหนึ่งในปราการด่านหนึ่งนะครับที่กั้นระหว่างรัสเซียกับยุโรปไว้ ถ้าทางรัสเซียจับได้เนี่ยว่าเครื่องบินที่เอามาใช้รบเนี่ยนะครับผมใช้ต่อสู้กับเครื่องบินรบของเขาเนี่ยเป็นเครื่องบินของโปแลนด์มันสามารถคิดได้สองแบบนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งโปแลนด์ส่งเครื่องบินมิกยี่สิบเก้าเนี่ยให้กับยูเครนใช้หรือสองนะครับนี่คือเครื่องบินของกองทัพโปแลนด์เองเลยด้วยซ้ำซึ่งถ้าเป็นเหตุผลนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับโปแลนด์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามแบบโดยตรงอาจจะทำให้รัสเซียเนี่ยประกาศสงครามใส่โปแลนด์ได้อีกประเทศหนึ่งและถ้าเกิดประกาศสงครามใส่ประเทศนาโต้หนึ่งในสมาชิกเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็จะเข้าร่วมตามข้อตกลงที่วางไว้และรวมถึงอเมริกาด้วยเท่านั้นแหละครับผมโอ้โหคงไม่ต้องบอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมมากๆเลยอเมริกาเนี่ยจึงจำเป็นต้องเบรกโปแลนด์ไว้ก่อนนะครับบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งส่งอันอื่นเข้าไปได้แต่เครื่องบินเนี่ยห้ามส่งเด็ดขาดแต่อย่างนี้หลายคนก็อาจจะถามนะครับเอ้าพี่เจษผมยังเคยเห็นคลิปที่เครื่องบินของฝั่งยูเครนเนี่ยเข้าไปโจมตีนะครับผมถล่มเป้าหมายนู้นเป้าหมายนี้ในดินแดนของรัสเซียอยู่เลยแล้วทำไมรัสเซียถึงไม่ยกระดับสงครามล่ะต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องบินเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องบินของกองทัพยูเครนเองที่ไม่ได้มีใครให้มานะครับผมและสองประเทศนี้เนี่ยมันทำสงครามกันเองถูกไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เครื่องบินเนี่ยทำการโจมตีกลับใส่เป้าหมายในรัสเซียเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมากไงครับถูกไหมเพราะมันก็เป็นแค่เครื่องบินของยูเครนเนี่ยมันไม่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่นรัสเซียเนี่ยจึงไม่มีข้ออ้างในการไปประกาศสงครามหรือว่าไปกล่าวหาประเทศอื่นได้ว่าให้เครื่องบินกับยูเครนนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมกลุ่มพันธมิตรเนี่ยโอ้โหสนับสนุนทุกอย่างแต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆที่กั้นอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยยุทโธปกรณ์อันนี้ off limit นะยุทโธปกรณ์อันนี้แตะต้องไม่ได้นะส่งไปไม่ได้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการ balance นะครับผมความมั่นคงในภูมิภาคที่มีการวิเคราะห์และอาจจะมีการ back channel คุยกันด้านหลังมาแล้วนะครับผมมันถึงเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมายังไงเราก็ขอติดตามกันต่อไปนะครับว่าแนวทางในการส่งอาวุธต่างๆให้ยูเครนเนี่ยมันจะไปในทางไหนมันจะมากขึ้นหรือมันจะน้อยลงหรือว่ามันจะยกระดับอะไรนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ